สวัสดีครับ ผมแอนฟอร์ดครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมากับ Ford Everest รุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจเสริมครับ รุ่นนี้ขายดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ พอคุ้มค่าคุ้มราคาครับ และออปชันที่ได้เนี่ยท่านได้เหมือนกับตัวท็อปเลยครับ รถคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร เป็นเทอร์โบเดี่ยวแบบแปรผันครับ ที่ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร และยังจับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับ ราคาจำหน่ายของรถคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทครับ รายละเอียดต่างๆของตัวรถ รวมถึงการตกแต่งของตัวรถจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ เริ่มจากในส่วนของด้านหน้ารถครับ ที่บนฝากระโปรง ที่บนฝากระโปรงผมได้ติดอะคริลิกตัวหนังสือคำว่า Everest ครับ Everest Sport นะครับ ตัวใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เขาจะไม่มีอะคริลิกมาให้แล้วครับ อันนี้ผมติดเพิ่มเป็นตัวหนังสือคำว่า Everest ลูกค้าอยากได้ตัวหนังสือคำว่า Everest คำว่า Sport หรือคำว่า Wildtrak อันนี้แจ้งกับผมได้เลยครับ ติดให้ได้ทุกแบบหรือจะไม่ติดก็ได้ครับ กระจังหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่ มาเป็นกระจังหน้า สาม มิตินะครับของตัว VICTOR กระจังหน้าเขาจะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านข้าง และไฟ แอล อี ดี ด้านบน ตัวหนังสือคำว่า F ตัวนี้นะครับ ลูกค้าให้ทำมาเป็นสีแดงตัดด้วยสีน้ำเงินทำให้ตัวหนังสือดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ตัวกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบสีดำเงา และกระจังหน้าเขายังมีตะแกรงรังผึ้งเสริมความดุดัน แพ็กเกจเสริมที่เราเพิ่มเราจะได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตรงนี้ด้วยนะครับ ถัดมาครับในส่วนของไฟหน้าครับ โดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี รูปทรง C-clamp ที่ให้ลำแสงสีขาวครับ แพ็กเกจเสริมที่เราเพิ่มเราจะได้ระบบปรับไฟหน้าแบบสูงต่ำแบบอัตโนมัติครับ ถ้าเจอที่มืดเขาจะเปิดไฟสูงให้เราแบบอัตโนมัติเลยครับ ถัดมาครับในส่วนของตรงกันชนครับ ได้ติดตั้งชุดสเกิร์ตของตัว VICTOR ชุดสเกิร์ตของตัว VICTOR ของคันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกสองสีนะครับ ให้ทำเป็นสองสีก็คือสีเทาที่เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำเงา ทำให้ดูมีความเป็นสปอร์ตและก็ลงตัวมากยิ่งขึ้นครับ ตรงแข้งกันชนด้านหน้าจะมีสติกเกอร์คำว่า VICTOR ครับ ตัวชุดสเกิร์ต VICTOR นะครับ เขาจะเว้นเว้าให้ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดครับ แล้วก็เว้นเว้าให้ในห่วงลากด้านหน้านะครับ สอง จุดให้ด้วย แพ็กเกจเสริมที่เราเพิ่มนะครับ เราจะได้เซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุด ได้กล้องด้านบนกระจกและก็เรดาร์ด้านหน้า ตัวเรดาร์นะครับจะตรวจจับคนเดินถนน รวมถึงมีระบบเบรกให้อัตโนมัติจับคู่กับ Adaptive Cruise Control ที่เป็น Stop and Go ไฟตัดหมอกด้านหน้าครับ เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี ให้ลำแสงสีขาว กรอบของไฟตัดหมอกนะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตเขาจะเป็นแบบสีดำเงาเลยครับ ถัดมาในส่วนของด้านข้างครับ ลูกค้าเลือกคิ้วล้อนะครับของตัว VICTOR ที่เป็นแบบเรียบขนาด สาม นิ้ว ตัวคิ้วล้อมีให้ลูกค้าเลือก สอง แบบเป็นแบบเรียบหรือเป็นแบบโป่งนะครับ การเก็บงานของตัว VICTOR เขาจะเก็บงานด้วยขอบยางครับ ตัวนี้นะครับขอบยางทั้งชุดสเกิร์ตแล้วก็ตัวคิ้วล้อ ในอนาคตเราเบื่อเนี่ยเราสามารถถอดออกได้โดยไม่ทิ้งคราบนะครับ ถ้าเกิดยิงซิลิโคนอาจจะทิ้งคราบนิดหน่อยครับ และตัวนี้ไม่มีการเจาะตัวถังครับ ใช้ยึดด้วยรูน็อตเดิมครับ ล้อแม็กเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับของเดิมเนี่ยเขาจะเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้ว สีดำอันนี้ลูกค้านะครับขอเปลี่ยนมาเป็นล้อแม็กครับของตัวไทเทเนียม ซึ่งล้อแม็กของไทเทเนียมเนี่ยเขาจะเป็นล้อแม็กปัดด้วยขอบสีเงินนะครับทำให้ลายก้านดูโดดเด่น ด้านหลังเป็นแบบสีเทาครับ ในส่วนของยางอันนี้ลูกค้าใช้ยางเดิมครับ เป็นยางกู๊ดเยียร์เป็น high terrain นะครับ จะวิ่งได้ดีในสภาพผิวถนนแบบปกตินะครับ นุ่มเงียบนะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ได้เอาไปลุย ซีรีส์ยางเป็น สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ครับ เอเวอเรสต์ทุกรุ่นจะได้ดิสเบรกสี่ล้อ รวมถึงตัวนี้เนี่ยจะเป็นโช้คแบบ monotube อยู่แล้วครับ ตัวนี้เพิ่มเติมในส่วนของเบรกแบบ Electric Brake Booster นะครับ ที่เขามาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control บันไดของรุ่นสปอร์ตจะเป็นสีดำมาอยู่แล้วจากโรงงานครับ จะมีความเป็นสปอร์ตแล้วก็ลงตัวมาอยู่แล้ว แก้มด้านข้างก็จะตัดขอบนะครับ ที่เป็นรูปตัว C ด้วยสีดำ กระจกจะเป็นสีดำมาอยู่แล้วจากโรงงานนะครับ ราวหลังคาแล้วก็มือเปิดก็จะเป็นสีดำด้วยสมความเป็นสปอร์ต อันนี้ผมเพิ่มให้ในส่วนของคิ้วกันสาดข้างแท้ศูนย์ครับ มือเปิดเนี่ยเป็นมือเปิดแบบ Smart Entry เพียงเราพกกุญแจ แล้วเอามือสอดเข้าไปรถก็ทำการปลดล็อกรถให้ครับ ไม่ต้องกดรีโมทเลยนะครับ ไปดูภายในรถกันต่อครับ ภายในรถของ Everest Sport เขาจะเป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยสีเทา หลังคาสีเทาเดี๋ยวจะทำให้ภายในห้องโดยสารดูกว้างมากยิ่งขึ้น เบาะเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีดำครับ รักษาง่าย ลวดลายเบาะเป็นแบบสปอร์ต เบาะมีขนาดกว้างนะครับ นั่งสบาย เบาะนะครับของ Everest Sport จะได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้า ปรับได้ แปด ทิศทาง พร้อมระบบปรับดุลหลังครับ ส่วนพรมคันนี้ผมปูให้นะครับ เป็นพรมปูพื้นเข้ารูป ห้าดี เต็มคันครับ ลูกค้าเลือกพรมนะครับ มาเป็นสีน้ำตาลตัดด้วยด้ายสีทองครับทำให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยดูกว้างเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ในส่วนของระบบไฟนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบออโต้ครับ ปุ่มตัวนี้จะควบคุมนะครับ ในส่วนของเปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้า มีไฟตัดหมอกด้านหน้า ไฟตัดหมอกด้านท้ายให้ ไฟหน้าเป็นแบบออโต้ ปรับความสว่างหน้าจอ รวมถึงปรับระดับสูงต่ำของไฟหน้าได้ เอเวอเรสต์ทุกรุ่นนะครับ จะได้ในส่วนของที่วางแก้วน้ำซ่อนอยู่นะครับ ตรงข้างล่างแอร์นะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับ มีปุ่ม push start มาให้แล้ว พวงมาลัยครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ปรับตั้งหน่วงตามความเร็วของรถยนต์ รวมถึงปรับตั้งหน่วงนะครับ ตามโหมดการขับขี่ พวงมาลัยปรับได้สี่ระดับสูงต่ำเข้าออกครับ พวงมาลัยนะครับจะมีปุ่ม multifunction ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ฝั่งซ้ายควบคุมในส่วนของ Adaptive Cruise Control ที่เป็น Stop and Go นะครับถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ ตัวนี้ Stop and Go นะครับ มี Lane Centering Lane Keeping รักษารถให้อยู่ในช่องทางและดึงกลับเมื่อรถออกนอกเลนนะครับ ตัวนี้เราไปตั้งในเรื่องของการหน่วงได้ครับ ตั้งระยะห่างคันหน้าได้มากถึงสี่ระยะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่สั่งงานด้วยเสียง ปรับเปลี่ยนวิทยุ หรือปรับเปลี่ยนอุณหภูมิแอร์สั่งได้เป็นเมนูภาษาสั่งได้เป็นเสียงภาษาไทยด้วยนะครับ ด้านหลังที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบออโต้ ปุ่ม multifunction ทางด้านขวาเป็นการปรับตั้งหน้าจอ ด้านหลังพวงมาลัยนะครับ ที่เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ ขนาด แปด นิ้วนะครับ เห็นได้ชัดเจนและมีเมนูภาษาไทย กระจกมองหลังเป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัติ พร้อมช่องต่อ ยู เอส บี ด้านหลังของกระจกมองหลังเผื่อเราเอาไว้ต่อกล้องบันทึกหน้ารถ ไฟ แอล อี ดี ภายในรถเป็นไฟที่ให้ลำแสงสีขาวและมีที่เก็บแว่นอยู่ด้านบนหลังคาด้วยครับ หน้าจอครับตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอนะครับ ขนาด สิบสอง นิ้ว อันนี้ผมเปิดแบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเอาไว้ให้ ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้เพิ่มแพ็กเกจจะเป็นขนาด สิบ นิ้ว เพิ่มแพ็กเกจแล้วจะเป็น สิบสอง นะครับ เห็นได้ชัดเจน ทัชง่ายนะครับ และความคมชัดจะเพิ่มมากขึ้น ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้แบบไร้สาย รวมถึงสามารถโหลดแอปพลิเคชัน Ford Pass มาได้ แอปพลิเคชัน Ford Pass เนี่ยจะมีประโยชน์มาก ในเรื่องของการเช็คพิกัดรถ สั่งสตาร์ทรถนะครับ หรือนัดหมายศูนย์บริการได้ และก็ตัวนี้นะครับ เวลาที่เราต่อโทรศัพท์เข้ากับหน้าจอแล้ว จะมีระบบช่วยโทรออกแบบอัตโนมัตินะครับ หากรถเราเกิดอุบัติเหตุ แอร์แบ็กทำงานหรือระบบตัดจ่ายน้ำมันหยุดทำงานนะครับ ระบบจะโทรไปให้ที่ศูนย์นเรนทรหนึ่งหกหกเก้า ให้แบบอัตโนมัติครับ ตัวนี้แอร์เป็นแอร์อิสระปรับแยกซ้ายขวาครับ ด้านล่างของหน้าจอจะเป็นปุ่มเอาไว้ปรับแบบ manual เปิดแอร์ เปิดวิทยุนะครับ เปิดปิดได้ทั้งหมดเลย ปรับแรงดันลมแอร์ ด้านล่างของหน้าจอจะเป็นท่านมีที่ชาร์จแบบ wireless charge พร้อมช่องต่อ B Type C และ Type A หัวเกียร์ครับ มีปุ่มบวกลบนะครับ ตัวนี้สามารถปรับตั้งหน่วงเกียร์ได้ หากเราขึ้นทางชันหรือลงทางชันจาก หก เกียร์ เราสามารถลดมาเหลือ สาม เกียร์ หรือ สอง เกียร์ อันนี้เราสามารถทำได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายมากครับตัวนี้ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า พร้อมระบบออโต้โฮมีโหมดการขับขี่มาให้ สี่ โหมด มีโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่น มีระบบป้องกันการลื่นไถลมี auto start stop ครับ จะให้ดูจากถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยเราสามารถดูจากหน้าจอได้เลยนะครับ โหมดการขับขี่ต่างๆ สี่ โหมดที่ผมแจ้งไป เพิ่มเติมโทรมาสอบถามได้ครับ ด้านข้างครับเป็นแบบ soft ครับ เป็นสีดำนะครับ เป็นหุ้มหนังครับ ตัดด้วยด้ายสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเงินเสริมความหรูหรา แล้วก็ดูมีความเป็นสปอร์ตด้วยครับ ไปต่อกันที่ภายนอกรถครับ กระจกด้านข้างจะมี blind spot เตือนกันชนด้านข้างครับ คิ้วนะครับของขอบกระจกเขาจะเป็นสีดำมาอยู่แล้วสมความเป็นสปอร์ต ส่วนทางด้านท้ายครับเขาจะมาพร้อมกับไฟท้าย signature ที่เป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้เลยนะฮะ จะได้ในส่วนของรุ่น Everest Sport ขึ้นไปที่เป็นไฟท้าย แอล อี ดี มีกล้องนะครับด้านหลังมาให้ และ Everest Sport เขาจะมีระบบเตือนกันชนด้านหลังมาให้มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดครับ ตัวนี้ด้านท้ายลูกค้าก็ติดชุดสเกิร์ตของตัว VICTOR ตัดด้วยกัน สอง สี เช่นเดียวกับด้านหน้าครับ คือสีเทาที่เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำเงา อันนี้ลูกค้าให้ติดอะคริลิกด้านหลังคำว่าไทเทเนียมกับสัญลักษณ์คำว่า สี่คูณสี่ ครับ ปลายท่อคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นปลายท่อทรง Infinity เป็นแบบสีโครเมียม ปลายท่อลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าอยากได้สีโครเมียมหรือว่าสีดำนะครับ แจ้งกับผมได้เลย รวมถึงสามารถเลือกเป็นแบบปลายท่อคู่เป็นสีโครเมียมหรือสีดำก็ได้ โช้คอัพเป็น monotube แล้วก็ตัวนี้นะครับ โดดเด่นด้วยระบบช่วงล่างแบบวัดลิงนะครับทำให้รถเนี่ยเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็มีความนุ่มนวลการเหมือนการขับแบบรถเก๋งเลย เซ็นเซอร์ด้านหลังมี สี่ จุด ให้ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเซ็นเซอร์จะอยู่ด้านบน และชุดสเกิร์ตจะอยู่ด้านล่าง ชุดสเกิร์ตจะไม่บดบังและเก็บงานด้วยขอบยางด้วยเช่นเดียวกัน VICTOR แท้ก็จะมีตัวโลโก้ VICTOR มาให้ ชุดสเกิร์ต VICTOR เนี่ยเขาจะครอบนะครับในส่วนของไฟตัดหมอกด้านท้ายให้ด้วยครับ ฝาท้ายของ Everest Sport จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ เป็นแบบออโต้เพียงเราสัมผัสนะครับ ก็คือเรากดจากฝาท้ายก็ได้ กดจากข้างในก็ได้ หรือกดจากรีโมทก็ได้ครับ ตัวนี้นะครับเป็นยูโร ห้า แล้วต้องเติมน้ำยา AdBlue ครับ และหากว่าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Ford Everest ไว้เพื่อใช้งานอยู่ หรือ Ford รุ่นใดก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยครับ ยินดีคำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนสามารถแจ้งกับผมได้เลยครับ แต่งให้ได้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการ อุปกรณ์ทุกชิ้นที่ผมติดตั้งให้ ผมมีการแจ้งความคุ้มครองผ่านบริษัทประกันภัยให้ หากเกิดเหตุบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบการที่ผมติดตั้งให้ทุกชิ้นครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงแล้วก็กังวลใจใดทั้งสิ้น หากชอบคลิปนี้ผมรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ผมขอรีวิวเข้าเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ